ก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาสอนสร้างฟาร์มเหล็กของ Minecraft เวอร์ชันมือถือเนาะ ซึ่งก็เป็นเวอร์ชัน 1.20 นะผมนะ เพิ่งอัปเดตมา ได้ประมาณถึง 2 อาทิตย์แม่ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผมนะ คือมันอัปเดตได้ประมาณ 2 อาทิตย์หรือเปล่าก็ตามนั้นนะผมนะ ส่วนของขั้นตอนของการสร้างนะผมนะ เราต้องทำการ คือเราจะทำการหาหมู่บ้านเนาะ นี่หาหมู่บ้านประมาณนี้ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำการ จะคุณผู้ชมจะไปทางไหนก็ได้เนาะ คือผมแนะนำว่า ถ้าผมนี่ความคิดส่วนตัวของผมเนาะ คือเวลาผมจะสร้างฟาร์มเหล็กเนี่ย ผมจะทำการอยู่จุดแบบนี้เนาะ คือมันจะเป็นจุด มันจะเป็นบ้าอะไร คือมันจะเป็นจุด ที่ไกลที่สุดของหมู่บ้านเนาะ คือผมจะนับตั้งแต่ตรงนี้ แล้วถ้าเวลาเราสร้างฟาร์มนะผมนะ เราก็ทำการ ให้เราอยู่ตรงนี้ แล้วก็บวกไปอีก 150 บล็อกนะผมนะ คือตั้งแต่จุดตรงนี้แล้วก็ให้เราบวก เพิ่มไปอีก 150 บล็อกนะผมนะ มายังขั้นตอนของการสร้างแล้วนะครับผมนะ ซึ่งผมแนะนำว่าให้คุณผู้ชมนั้น หาพื้นที่เรียบๆแบบนี้เนาะ ซึ่งถ้าหากเราสร้างแบบว่าบนภูเขาเนี่ย มันอาจทำให้ iron golem เนี่ยมันเกิดแบบว่ามั่วตัวไปหมดเนาะ นั่นแหละครับผมนะ ก็ให้แนะนำ หาพื้นที่แบบเรียบๆแล้วสร้างเนาะ ส่วนสิ่งของที่เราต้องเตรียมนั้นก็มีประมาณนี้เลย ขั้นตอนแรกนะผมนะ ผมจะทำการขุด5คูณ5เนาะ 1 2 3 4 5 โอเค ตรงนี้5เนาะ เสร็จแล้วตรงนี้ก็ขุดอีก4บล็อกนะ 1 2 3 4 เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการ ตรงนี้ก็ขุดไปเลย นี่คือเราจะขุดให้เท่ากันเลยเนาะ หลังจากที่เราขุดแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ก็ให้เราทำการ ขุดตรงนี้เนาะ คุณผู้ชมจะขุดตรงไหนก็ได้เนาะ ให้เราขุดลึกลงไป8บล็อกเนาะ ขุดลงไป8บล็อก 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค หลังจากที่เราขุดลึก8บล็อกแล้วใช่ไหม ตรงนี้เนี่ยเราจะทำการคือเราจะทำการขุด ให้มันลึก8บล็อกเท่ากันหมดเลยเนาะ หลังจากที่เรานั้นได้ทำการขุดแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วนะเราจะทำการ นำหินมาวางตรงนี้เราจะวางแบบ2ช่องแบบนี้เนาะ นี่ เสร็จแล้วฝั่งนี้ก็ต้องวางด้วยนะผมนะ อันนี้ต่อผิดนะ ให้เราวางบล็อกต่อขึ้นมาแบบนี้เนาะ นี่ เสร็จแล้วเราทำการ วางเตียงแบบนี้ นี่ ผมเลือกใช้เตียงแบบสีชมพูเนาะ แบบให้มันเข้ากับธีมไบโอมใหม่นะผมนะ คุณผู้ชมจะใช้เตียงสีอะไรก็ได้เนาะ ไม่ต้องใช้ตามผมก็ได้นะ หลังจากที่เราวางแบบนี้เนาะ มันก็ได้ทั้งหมด10เตียงเนาะ 10เตียง เสร็จแล้วผมจะทำการขุดตรงนี้ นี่ ขุดตรงนี้ ขุดลงไป1บล็อกเนาะ แล้วตรงนี้เราก็จะไถออกเลย หลังจากที่เรานั้นได้ทำการ เอาเตียงไม่เอาเตียงบ้านอะไรเอาบล็อกที่เราเพิ่งวางตรงนี้ออกไปเนาะเราให้ทำการใส่เตียงเพิ่มเนาะ นี่หลังจากถ้าเราใส่ครบเนี่ย คือมันจะครบ20เตียงพอดีเนาะ ส่วนข้างล่างตรงนี้เนี่ยเราจะทำการต่อขึ้นมาเนาะเราจะทำการต่อปิดให้หมดเลยนั่นแหละก็ต่อนะผมนะ ตรงเตียงตรงนี้ก็ปิดไปด้วยนะผมนะ เสร็จแล้วทีหลังจากที่เราได้ทำการปูพื้นตรงเตียงเสร็จแล้วเนาะก็ให้เราทำการขุดตรงนี้นี่คือเราจะขุดลงไป5บล็อกเลยเนาะคือก็มันถ้าเราขุดตรงนี้นี่ขุดแบบนี้มันจะพอดี5บล็อกเลยเนาะ แล้วก็ขุดไปเลย พอเราขุดเสร็จแล้วใช่ไหมมันก็จะได้แบบว่าตรงนี้5แล้ว5 5แล้วก็5นะผมนะถ้ารวมทั้งหมดก็เป็น20พอดีเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยไปนำบล็อกอาชีพอะไรมาก็ได้เนาะ แต่ผมอยากจะบอกว่าคุณผู้ชมไม่ต้องจำเป็นไม่จำเป็นต้องใช้บล็อกอาชีพเหมือนผมก็ได้เนาะ แต่ขอแนะนำว่าให้มันเป็นบล็อกอาชีพเนาะจะเป็นบล็อกอาชีพอะไรก็ได้เนาะแบบว่า ให้มันเหมือนกัน20บล็อกเนาะแล้วก็วางไปเลย แล้วก็10โอเคตรงนี้ก็เกินทุบออกไปแล้วก็จะวางท็อตตรงนี้อีก1อันโอเค มายังวิธีของการลากเจ้าวิลเลเจอร์แล้วนะผมนะซึ่งคุณผู้ชมหลายๆคนนั้นอาจจะแบบว่าลากวิลเลเจอร์ไม่เป็นเนาะ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการลากวิลเลเจอร์ง่ายๆฉบับว่าอะไรฉบับของผมเนาะคือเวลาผมจะลากเนี่ยผมจะใช้ นี่เนาะเขาเรียกว่าเรือนะผมนะ คือผมไม่อยากใช้ รางรถไฟเนาะคือมันเปลืองเนาะผมนะแบบมือใหม่แบบใช้รางรถไฟมันเปลืองเนาะผมแนะนำว่า ให้ใช้เรือดีที่สุดละ ส่วนวิธีของการจับนะผมเราจะทำการ มาตรงนี้แล้วก็ เดี๋ยวรอเขาลงมาก่อนนะผม <laughs> เขาไม่ลงมาเนาะคือเราจะจับแบบใช้เรือตรงนี้นี่คือให้เราวางเรือไปดักหน้าเนาะ พอเราจับวิลเลเจอร์ได้เสร็จแล้วใช่ไหมครับผมนะก็ให้เราทำการนำเชือกมาล่ามกับเรือตรงนี้ นี่แล้วก็ทำการ เดินลากได้เลยเนาะ คือผมแนะนำเนี่ยให้เราเดินช้าๆนะผมนะเดินช้าๆ ถ้าเราเดินเร็วๆเนี่ย เชือกมันจะขาดเนาะ ในกรณีแบบนี้นะผมนะคือมันจะติดเขาเรียกมันจะติดอะไรเนี่ย มันจะติดแบบมันเป็นแบบบล็อกพิกเซลแบบน้อยๆของที่เราได้ถางหญ้าเนาะคือมันจำเป็นต้องใช้น้ำนะผมมาใช้น้ำในการลากขึ้นมานี่ นะผมแล้วก็ต้องใช้น้ำนะ ถ้าเราจะลากไปก็ใช้วิธีนะผมนะคือมันแบบมันดีที่สุดสำหรับแบบคนแบบไม่มีแบบ ไม่มีรางรถไฟเนาะคือไม่มีเหล็กอีกต่างหากนะผมนะคือวิธีนี้เป็น วิธีที่ลากง่ายที่สุดแล้วเนาะ โอ้โหพูดตั้งนาน <laughs> พูดตั้งนานลืมอัดคลิปแล้วผมอะคือให้คุณผู้ชมเนี่ย นำวิลเลเจอร์ที่เราลากมาเนาะก็เสร็จแล้วก็ ให้ขนมปังเขา พอเราให้ขนมปังเขาเสร็จแล้วใช่ไหมเขาก็จะขึ้นแบบว่ารูปหัวใจแบบนี้ก็คือเขาผสมพันธุ์กันแล้วเนาะเดี๋ยวก็จะมีแบบว่าลูกวิลเลเจอร์ออกมา คือแล้วผมจะรีบพูดไปไหนวะเนี่ย สงสัยอัดคลิปผิดแล้วก็เลยรีบพูดนะ นี่ เสร็จแล้วเขาก็จะมีลูกวิลเลเจอร์ออกมาแบบนี้เนาะ คือเราจะทำการแบบว่า ให้เขาเนี่ยมี ลูกวิลเลเจอร์แบบนี้ และให้เขาโตเนี่ยทั้งหมด 20 ตัวเนาะก็ ให้คุณผู้ชมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะผมนะ โอเค ตอนนี้วิลเลเจอร์ผมก็มีครบ 20 ตัวเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าถ้าคุณผู้ชมเจอไอ้เสื้อเขียวแบบนี้นะผมนะ ให้เราทำการฆ่าทิ้งไปเลยเนาะ คือมันจะไม่ทำอาชีพ มันจะไม่ทำอะไรนะเลยนะครับผมนะ ถ้ามันมีแบบนี้ก็ต้องจำใจฆ่านะผมนะ แล้วก็ ผสมพันธุ์ให้ครบ 20 ตัว ก็ตามนั้นนะผมนะ เสร็จแล้วในส่วนตรงนี้นะผมนะ เราจะทำการปิดไปเลยนี่ ปิดหลังคาไว้เลยนะครับผมนะ ก็ให้นับดีๆด้วยเนาะ นับทั้งหมด2บล็อกนะผมนะ 1 2 คือถ้าเราต่อเกินแบบเป็น3บล็อกเนี่ย Iron Golem มันอาจจะเกิดข้างในนี้แทนนะ มันจะไม่เกิดข้างบนนี้ แล้วก็นี่ปิดไปเลย เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากที่ Iron Golem เกิดแล้วใช่ไหม ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ย หามุมใดมุมหนึ่งเนาะผมจะเลือกเป็นมุมนี้แล้วกัน เสร็จแล้วก็ให้เราขุดตรงนี้นี่1บล็อกตรงนี้ แล้วก็วาง hopper ตรงนี้ให้เรากดย่อเนาะ กดย่อแล้วก็เล็งตรงนี้เนาะ วางไปเลย เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้เราจะทำการทุบไปเลยเนาะ ทุบไปเลย2บล็อก ตรงนี้ก็ ตรงนี้อย่าเพิ่งทุบเนาะ เดี๋ยว Iron Golem มันอาจจะออกไปได้ ตรงนี้ก็ทุบออกไปเลย เสร็จแล้วตรงเนี้ยผมจะทำการ ตรงนี้ทุบไปเลยก็ได้ คือผมจะทำการวางตรงนี้วางหีบตรงนี้เนาะ ตรงนี้ Iron Golem อย่าเพิ่งออกมานะ เสร็จแล้วเนี่ยจะทำการใส่ slab ตรงนี้ ใส่ slab เสร็จแล้วก็วางบล็อกไปเลยนี่ ซึ่งถ้าเราไม่ใส่ slab เนี่ยมันจะเปิดหีบไม่ได้เนาะ เราเลยใส่ slab นี่ก็เปิดได้แบบนี้เลย เสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำการวางป้ายเนาะนำป้ายมาวางตรงนี้1อัน แล้วก็ตรงนี้1อันนะผมนะ แล้วก็ตรงนี้อีก1อัน โอเค เสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำการ ต่อบล็อกตรงนี้1อัน แล้วก็ให้เราใส่น้ำก่อนเนาะ ใส่น้ำนี่ คือถ้าเรารีบใส่ลาวาเนี่ย มันอาจจะแบบว่ามันจะไหม้ตรงนี้ก่อนก็ได้เนาะ ส่วน Iron Golem ก็ถอยไป นำลาวามาใส่ตรง นี้เอ้ยอ๋ออันนี้ตรงผมต่อผิดนะผมนะ <laughs> ให้ผมต่อผิดนะขออภัยด้วยนะผมนะ คือให้เราต่อตรงนี้เนาะ ต่อป้ายตรงนี้ นี่คือผมบอกผิดเนาะ ก็ให้เราวางลาวาตรงนี้ แล้วก็ออกได้เลย นี่ ซึ่งมันก็จะแบบว่ามันจะไหม้แบบนี้เลยเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำการนำเจ้า slab มาต่อตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะผมนะ คือต่อทั้งหมด4บล็อกเนาะ แล้วก็ต่อตรงนี้อีก3 1 2 3 ส่วนตรงนี้คุณผู้ชมจะใช้ใบไม้ก็ได้นะผมนะ คือ หรือว่าจะใช้ slab ล้วนก็ได้เนาะแต่ผมขอใช้ใบไม้ดีกว่าเนาะ คือให้มันเข้ากับ ธีมที่สวยนะผมนะ ซึ่งใบไม้ที่ผมใช้ก็เป็นของ biome ใหม่นะผมนะ เป็นต้นเชอรี่นะผมนะ นี่ ก็จะได้แบบนี้เลย ซึ่งถ้าหาก iron golem นั้นมันถูกฆ่านะผมนะน้ำก็จะไหลผ่านนี่ไหลผ่านของแล้วก็ให้มันลงมาในหีบตรงนี้นี่ ซึ่งของก็จะมาอยู่ตรงนี้นะผมนะ ก็จบไปแล้วนะผมนะสำหรับฟาร์มเหล็กนะผมนะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับฟาร์มเหล็กนี้บ้าง หรือว่าใช้แล้วมันอาจจะเกิดข้างนอกหรือว่าไม่เกิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกผมใต้คอมเมนต์ได้นะผมนะคลิปนี้ก็ต้องจบไปเพียงแค่นี้นะผมนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมนะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย คลิปนี้จะว่าไปนะครับผมก็เยี่ยมกันนะเนี่ย
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด